สวัสดีครับพบกับเราครับช่องพังลักกี้แฟมิลี่นะครับตอนเย็นวันนี้นะครับ
โอ้ย
เจอใครลักกี้ดีใจใหญ่
น้องล็อกกี้ยังคุยกับยายไม่เสร็จเจ้าค่ะ ใช่ไหมครับพี่เหมียว
เจอคุณยายบัวลอยนะครับผมมาเดินเล่นนะครับวันนี้
นะครับพ่อเสือเรื่องทำเยอะได้เจ้า
ลักกี้จะไปอาบน้ำนะครับ
ไม่เกี่ยวครับเสือและทำดีเจ้าค่ะ หน้าได้นะครับ นางรอง นางรองแล้วนะนะ อยู่ตรงนี้สวยนะครับถ่ายรูปสวยดีนะครับน้องเพื่อน เมื่อวานเราจะไปเส้นไหน พอได้เจอกันก็อาจจะได้คุยกันบ้างนะครับ
เจอคุณยายนะครับเจอคุณยายคุณยายบัวลอยนะครับมาเดินเล่นนะครับมาหาลักกี้ด้วยนะครับออกมาก่อนลักกี้เมื่อกี้
พี่น้องรักพี่
ตอนนี้ลักกี้เดินตามมานะครับจะไปอาบน้ำนะครับเจอคุณยายอยู่พอดีตรงนี้พอดีนะครับ คุณยายนะไปได้ลักกี้จะไปได้หรือเปล่านะครับตอนนี้
ไม่รู้นะครับจะแยกกันได้หรือเปล่านะครับ
ตรงนี้วิวสวยนะครับวิวสวยมากเลยนะครับนี่ อากาศกำลังดีนะครับวันนี้นะครับอากาศดีมากเลยนะครับเนาะ คุณยายคนสวยวันนี้นะครับออกเดินเที่ยวนะครับ ลักกี้ถ้าได้เจอคุณยายนี่ก็เป็นแบบนี้นะครับอาการก็เป็นแบบนี้นะครับเนาะสนิทสนมกันมากเลยนะครับผม ลักกี้ยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะครับ
ไป กลับบ้านเรา
คุณยายไปได้แต่ลักกี้จะไปได้ไหมนี่
ถ่ายรูปคู่กับยายลักกี้นะครับอยู่กำลังดี วันนี้นะครับพอ
ไปแล้วลักกี้ไปแล้วนะครับ
นะครับลงเหนือฟังนะครับแต่
ลักกี้ไปแล้วนะครับ
นะครับผม ให้กำลังใจป่วยสองวัน
โอเค โอ้ อ่ะลักกี้วางล้อก่อนลักกี้วางล้อก่อน เฮ้ยเฮ้ย นี่นี่นะครับ ภาพที่น่ารักมากๆเลยนะครับผมคือความรักของช้างนะครับสองเชือกนะครับผมผูกพันกันมานานนะครับผูกพันกันมานานนะครับผม
เจ้าไม่ได้เจอกันด้นละบอเมื่อกี้ก็เพิ่งเจอกันเองนะครับจะคุยอะไรกันอีกเนาะนะครับ เหมือนแม่กับลูกนะครับผม
คุณยายคนสวยนะครับแต่งตัวสวยๆนะครับวันนี้ ลักกี้จะได้ไปอาบน้ำหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับวันนี้
ลักกี้ไม่ต้องอาบน้ำหรอก จะได้มีความสุข
เอาพ่อควาน เอาคุณยายไปก่อนคุณยายไปไหมคุณยาย ลักกี้อยากได้ชุดของคุณยายนะครับตอนนี้ <laughs> คุณยายคนสวย อยากได้ชุดคุณยายนะครับสวยเหลือเกินเนาะ เอาให้ลักกี้ใส่สักวันนะครับผม สวัสดีนะครับ
กันว่าจะเที่ยวยังไง
คุยกันก่อนนะครับคุยกันก่อน
ค่ำแล้วดูนะครับแสงนะครับหมดแล้วนะครับ
ไปลักกี้อาบน้ำเลยลูกอาบน้ำเลยมามา กี้อาบน้ำมามามากี้มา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  อาบน้ำเลยมามามา มากี้มามา มา มาเร็ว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  มากี้ กี้ โอ้แหละ
เจ้าจะเจ้าจะไปไหน
กี้ คุณยายไปนู่นเลยนะครับแยกกันเลยนะครับตอนนี้นะครับคุณยายคนละทางนะครับลักกี้คนละทางนะครับผม ลักกี้ยังไปไปไหนไม่ได้นะครับเพราะควานยังพาไปไม่ได้นะครับผมเพราะว่าต้องต้องขึ้นขึ้นข้างบนนะครับขึ้นขี่นะครับถึงจะไปได้นะครับเพราะว่าติดกันมากๆเลยนะครับแม่ๆนะครับ อันนี้ก็ต้องคอยนะครับอยู่ใกล้ๆนะครับถ้าอยู่ไกลนี้ก็จะวิ่งตามคุณยายนะครับผม ไม่ห่วงล้อรถหรือเปล่านะครับนี่ล้อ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  เออนี่ล้อเฮ้า จะถือล้อไปไหนไว้นี่เลยอย่าพึ่งไป <laughs> ให้คุณยายไปก่อนนะครับผมโอ้ เดี๋ยว จะเดินตามคุณยายนะครับกลับบ้านนะครับแม่ๆ ต้องคอย คอยอยู่ข้างๆก่อน คิดคิดถึงกันมากเลยเออเนาะไม่เจอกันนานนะครับ ถอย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  คุณยายไปนู่นแล้วคุณยายไปไกลแล้วลักกี้ไม่ต้องวิ่งตามนะลูก ลักกี้ไม่ต้องวิ่งตามนะครับ ลักกี้จะวิ่งตามนะครับผม <coughs> ล้อล้อ ห่วงล้อว่าห่วงคุณยายเนาะ น้องแก้วก็ลองเรียกอยู่ทางนู้นนะครับ จะพาไปอาบน้ำนะครับผม <coughs> คุณยายไปทางนู้นแล้ว คุณยายเข้าไป เข้าไปทางนู้นแล้วครับผมหายแล้วนะครับคุณยายหายแล้วนะครับนู่น <laughs> ไป ลักกี้ไม่ยอมไปแล้วนะครับแม่ๆนะครับผมจะทำยังไงนะ เออไปอาบน้ำก่อนได้ไหมลักกี้ น้องแก้วก็ร้องเรียกอยู่นู่นนะครับผม ลักกี้ ไปอาบน้ำลูก มานี่เร็ว นี่ล้อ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 โอ้โห ล้อ จะพาไปอาบน้ำก่อนนะครับผมตอนนี้ เฮ้าเฮ้า เฮ้ จะหยิบล้อวิ่งตามคุณยายนะครับผมแต่ต้องห้ามไว้ก่อน เพราะว่าถ้าไปอยู่ด้วยกันนี่ก็จะเอาออกยากนะครับ ลักกี้นี่ติดติดมากกว่านะครับคุณยายอีก ยังไม่ยอมไปไหนนะครับ <laughs> เรารถก็วางไว้นะครับ ห่วงคุณยายเข้าไปข้างในนู่นนะครับผม เอาไปได้แล้วไปได้แล้ว คุณยายไปไกลแล้วนะครับผม เดี๋ยวพ่อขวัญก็จะพาน้องไปอาบน้ำนะครับผมสำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe น้องด้วยนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจให้น้องนะครับขอบคุณมากครับผม